เอาล่ะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ไขควงกระแทกนะครับ เป็น Impact Driver นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ตัวขันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราไม่เจาะนำนะครับ ไม่เจาะนำไม้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมให้ดู นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเจาะนำเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทะลุได้แบบ ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเราลอง ยิงให้มันสุดนะ นี่นะครับ มันจะฟรีให้เรา ถ้าเราไม่หยุดมันจะกระแทกครับ เห็นปะมันจะกระแทก ก็คือมันจะพอดีนะครับ มันจะพอดีแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย เราออก นะครับ นี่คือสิ่งที่ มันทำได้ นะครับ ร้อนร้อนร้อน นะครับ แล้วสิ่งที่มันทำได้อีกอย่างก็คือการเจาะนะครับ การเจาะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือสิ่งที่มันถนัดนะครับ การไข การขันนะครับ มาดูการเจาะ ครับ เจาะ เราจะเอาหัว ใหญ่ๆไปเลยครับ ประมาณนี้ไซส์นี้แล้วกัน ก่อนนะผมหยิบดอกสว่านแป๊บนึง จริงๆควรจะใส่ถุงมือนะ ขี้เกียจ อันนี้เป็นดอก เดี๋ยวก่อนนะ ดอกเบอร์อะไรวะ อ๋ออันนี้ไม่ได้เขียนเบอร์ไว้อะ เอาเขียน 1/4 เป็นดอกขนาด 1/4 นะครับ ตัวเลขมันจาง นี่ 1/4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจาะกันนะครับ มาดูเจาะกัน อันนี้คือรูที่ เราขันน็อตนะครับ จะสังเกตได้ว่าแผลจะสวยนะครับ มันจะไม่มีการแตกของไม้นะครับ หมุนเนี่ย มันแกว่งเห็นไหมครับ มัน หน้าที่ของมันคือการขันนะครับ เรามาดูกัน มันก็ค่อนข้างกิน เนื้อไม้ได้ดีเลยครับ เห็นไหม สวยเลย แผลสวยเลย นะ คือหลักๆแล้วอ่ะมันคือการขันนะครับ แต่ว่ามันสามารถเจาะได้ด้วยนะ อย่างที่ผมบอก นะครับ มันจะเจาะได้ด้วย นะ อันนี้เจาะไม้แล้วนะครับ เจาะไม้ เดี๋ยวผมเจาะให้ดูอีกรอบนึง นี่คือดอก 1/4 เลยนะครับ เจาะให้ดูอีกรอบนึง เจาะได้เร็วมากนะครับ เจาะได้เร็วมาก นะครับ ดู สวยๆเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้คือแบบไม้แข็งเลยนะ ไม้แบบแห้งแล้วด้วยนะ แข็งแล้วก็แห้งนะ มันทะลุแล้วนะ แต่ว่า ผมไม่อยากกดให้มันโดนปูนนะ นะครับ มันจะเข้าไปพอดี นะครับ แล้วมันก็ตัด แต่ถ้าเราฝืนกดอะมันจะกระแทกนะ ปัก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  เห็นปะ นะครับ มันจะเบรกได้ดีกว่า พวกสว่าน นะ ประมาณนี้ โอ้ร้อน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  ถึงควรใช้ถุงมือนะเนี่ย นะครับ สรุปก็ประมาณนี้นะครับ เจาะไม้นะครับ ได้หมดสว่านตัวนี้นะครับ อันนี้คือสว่านเจาะเป็นหลักนะครับ อาจจะเจาะปูนได้นิดหน่อยเพราะว่ามี โหมดกระแทกเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมลองดอกใหญ่เลย 1/4 เหมือนกัน อันนี้เป็น ล็อก อัตโนมัติได้นะครับพอเราใส่เข้าไปเราก็หมุน เนี่ยครับมันจะดังแกรกแล้วเราก็ถือว่าล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเจาะไม้ก่อนนะครับ เราจะใช้เดี๋ยวเกียร์2นะเกียร์2ปึ๊บ ปรับมาโหมดเจาะเกียร์2นะครับเดี๋ยวลองดู โอ้โห สงสัยมันจะ กินปูนไปแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วมันกินปูนไปแล้วเพื่อน นี่คือขนาดเจาะธรรมดานะนี่ทะลุเลย รูก็จะสวยนะครับมันจะเจาะได้เร็ว นะ จะเจาะได้เร็วเดี๋ยวผมเจาะให้ดูอีกทีนึง เจาะให้ดูอีกทีนึง อ้าวผิดด้าน นะครับเวลาเจาะต้องดูด้วยนะครับ ว่าถูกหรือเปล่านี่ ทะลุไปแล้ว นะครับเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับเจาะปูน เห็นไหมครับเจาะง่ายเลยอันนี้คือเบอร์2โหมดกระแทกนะครับเจาะปูน นะครับเห็นไหมง่ายเลย นะ คือตัวเนี้ยมันจะไม่มีโหมดกระแทกนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าจะเจาะได้ไหม เดี๋ยวผมลองตัวเล็กหน่อยแล้วกัน เจาะได้ไหม ก็เจาะได้นะครับเจาะได้ เจาะได้ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะแรงกว่าครับ คือถ้ามันเจอปูนหนาๆเงี้ย มันกิน นะครับมันกินง่ายกว่านะแล้ว โอกาสที่มันจะเสียมันจะน้อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้านี่ขันสกรูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องตั้งคลัตช์ก่อนนะครับตั้งคลัตช์ เดี๋ยวเริ่มจากเบอร์2ก่อน เบาๆเลยเบาๆว่ามันจะ ประมาณไหนนะ ดูกัน เห็นไหมครับ มันจะแกว่ง มันจะแกว่ง นะครับ มันจะสู้ Impact ไม่ได้นะครับ โอ้ยเทียม นะครับ คือง่ายๆอ่ะ งานมันไม่ค่อยเหมาะกับขันน็อตอะครับ งานมันไม่เหมาะเลย นะ คือมันไม่เหมาะกับการขันที่แบบว่ายังไม่มีรูนำนะครับ อย่างถ้ามีรูนำอย่างเงี้ย มันขันได้ครับ ขันได้ เดี๋ยวผมขันให้ดู อย่างถ้ามีรูนำนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยขันได้ ถ้ามีรูนำอ่ะมันขันได้ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นนะมันจะป๊อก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 เนี่ย มันจะปีนเกลียวนะครับ มันจะปีนเกลียว แล้วก็ สิ่งที่มันทำก็คือหัวน็อตมันจะเสียอย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้เราตั้งคัดก็ตามอ่ะ ด้วยความเร็วรอบมันนะครับ มันจะปีนเกลียวนะครับ แล้วหัวน็อตมันจะเสีย แต่ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะไม่มีการปีนเกลียว หัวน็อตมันจะไม่เสียนะ